Rare item แปลงนี้คือของจริง ที่ดินกลางห้วยขวาง ซอยรัฐขจร ทำเลทองในย่านที่ยังเติบโตต่อเนื่อง ใกล้ MRT สุทธิสารเพียง 750 เมตร รายละเอียดแปลงที่ดิน ขนาดที่ดิน 350 ตารางวา หน้ากว้างติดถนนประมาณ 45 เมตร ความลึกด้านซ้าย 29 เมตร ด้านขวา 33 เมตร ถนนหน้าแปลง เป็นถนนสาธารณะ กว้าง 6 เมตร รถเข้าออกสะดวก เหมาะสำหรับสร้างอพาร์ตเมนต์หรือโรงแรมได้ถึง 8 ชั้น พัฒนาที่พักอาศัยแนวสูง หรือออฟฟิศขนาดกลาง ทำเลและจุดเด่น MRT สุทธิสารเพียง 750 เมตร ห่างถนนใหญ่รัชดาภิเษกเพียง 600 เมตร ห่างถนนสุทธิสารวินิจฉัยเพียง 300 เมตร แวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตลาดห้วยขวาง เดอะสตรีทรัชดา เซ็นทรัลพระราม 9 บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า โฮมโปรรัชดา เหตุผลที่คุณไม่ควรพลาดแปลงนี้ หายากที่ดินกลางเมือง แปลงสี่เหลี่ยมสวย ผังน้ำตาลและถมแล้ว ราคาคุ้มค่าที่สุดเมื่อเทียบกับแปลงอื่นในทำเลเดียวกัน ทำเลมี demand สูงทั้งจากนักศึกษา พนักงานออฟฟิศ และชาวต่างชาติ เดินถึง MRT เท่ากับได้เปรียบคู่แข่งในย่านเดียวกันที่เข้าถึงลำบาก สนใจนัดชมแปลงจริง ติดต่อด่วนก่อนหลุดมือ แปลงดีไม่มีซ้ำ ทำเลดีไม่มีรอ ติดต่อคุณลี 082 558 4584 Line ID ALEE 0606 Line ID @thpropertyinvestor.